กรรมอันใดทำให้คู่รักกลายเป็นคู่ทรมาน ผลัดกันหลงรัก ผลัดกันวิ่งหนี แทนการคิดว่าเคยทำกรรมใดร่วมกัน ลองมามองด้วยตาเปล่าเอาตรงๆว่า คู่รักคู่แค้นในโลกนี้อยู่ด้วยกันแบบไหนได้บ้าง มีไหมประเภทตัวอยู่ด้วยกัน แต่ใจต่างคนต่างอยู่ มีไหมประเภทแสนงอนด้วยกันทั้งคู่ เกิดเรื่องนิดเดียว ต้องให้อีกฝ่ายง้อมาราธอน ถ้าไม่ง้อหนักๆก็คอแข็ง เมินหน้าไปทางอื่นอยู่อย่างนั้น มีไหมประเภทรักแรงเกลียดแรง รักและยอมตายแทนได้ แต่โมโหร้ายขึ้นมา ก็อยากเอาชีวิตอีกฝ่าย เส้นโทสะตนเองแทน มีไหมประเภท บ้าอธิษฐาน ชอบอธิษฐานไปถึงชาติหน้า รักขึ้นมา ก็จะขอติดตามกันไปทุกภพทุกภูมิ แต่บทจะพลิกเป็นเกลียดเข้าไส้ ก็สาปส่ง ไม่ขอเจอกันอีก ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เรียกว่าอธิษฐานส่งเดชตามอารมณ์ไว้ขัดแย้งกันเอง คิดถึงชาติหน้าแบบโง่โง่หลงหลง นึกว่าชาติหน้าจะเป็นไปตามใจอยาก ไม่เข้าใจเลยว่า ชาติหน้าล้วนเป็นไปตามกรรม การที่คนสองคนต้องได้พบได้เจอ รวมทั้งมีอิทธิพลทางใจต่อกันอย่างสำคัญ หนีไปไหนไม่รอด หายหน้าเป็น10 ปียังต้องกลับมาเจอกันอีก นับเป็นการบ่งบอกอย่างโจ่งแจ้งว่ามีกรรมสัมพันธ์ ต้องเคยอยู่ด้วยกันแน่ๆ ไม่ฐานะใดก็ฐานะหนึ่ง ดุจแมงมุมที่ทอใยไว้ดักตัวใหม่ของตน ส่วนที่ว่าใจจะพร้อมคิด พร้อมรู้สึกต่อกันท่าไหน เป็นเหตุให้มีสิทธิ์อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหรือไม่ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เคยอยู่ด้วยกันมาท่าไหน เช่น ถ้าเคยผลัดกันรัก ผลัดกันเกลียด ก็ต่างคนต่างก่อกรรมทางใจตามอารมณ์ ไม่ให้เป็นไปพร้อมกัน ไม่ให้ได้สมัครสมานสามัคคีไปด้วย หรือถ้าเคยอธิษฐานต่อหน้าพระหลังทำบุญ ขอให้ได้ครองรักกันไปทุกชาติ แต่ชาติเดียวกันนั่นเอง หลังตบตีกันเลือดกบปาก ก็สาปส่งจงอย่าได้มารักกันอีก กรรมที่กระทำต่อกันประมาณนี้ ก็เป็นเหตุให้กลายเป็นคู่ทรมาน ผลัดกันหลงรักผลัดกันวิ่งหนีสุดฝีเท้าได้ แปลกใจตัวเองได้ว่า บางครั้งก็นึกรักรู้สึกวาบหวาม แต่บางครั้งก็เกลียดกลัวจนขนหัวลุก หาคำอธิบายดีๆที่มีเหตุผลจับต้องได้ไม่เจอ สรุปคือ ถ้าเจอประเภทผลัดกันไล่ผลัดกันหนี ทางที่ดีให้ทำใจว่าบุญไม่ถึงกัน หรือมีบาปเก่ามาขวางใจขวางชะตาไว้ แต่ถ้าวันหนึ่งจับพลัดจับผลูมีบุญเก่าจะให้ผลลงเอย ในที่สุดมาอยู่ด้วยกันได้ ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์เหวี่ยงเพราะมันมาแน่ เนื่องจากกรรมเป็นอะไรที่อยากซ้ำรอยตนเอง ขอให้ตั้งใจดีร่วมกัน คือไม่เห็นอีกฝ่ายดีมาก็อย่าทำเป็นเก๊กให้รีบดีตอบ หรือถ้าเห็นอีกฝ่ายเริ่มร้าย ก็ให้รีบคิดว่า ทำอย่างไรจะกลายเป็นดีขึ้น หากห้ามใจไม่คิดเล่นงานคืน ดีต่อกันง่ายๆตรงๆพร้อมๆกัน เท่านี้ก็จะแก้ปมกรรมปมลึกลับทางใจเสียได้